โอเคนะครับ สวัสดีผู้ติดตามของ Channel KTP:2005 กันด้วยนะครับ นี่คือรายการใหม่นะครับ เป็น Movie Talk หนังพาคุยนะครับผม ก็ในวันนี้หนังที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ย มันขออธิบายก่อนนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการที่ผมจะหยิบประเด็นมาคุยหรือหยิบหนังเรื่องนึงมาคุยกันนะครับผม โดยจะเป็นตอนสั้นๆนะเนาะ เพราะว่า ด้วยความที่ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เรียนแล้วก็มีปัญหาเรื่องด้านการนอนนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะได้ทำคลิป แต่ว่า ช่วงเวลาที่หายไปเนี่ยผมก็ดูหนังนะครับ ชีวิตของผมวนเวียนอยู่กับการดูหนังตลอด โดยที่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงหนังเกรด B ครับผม หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีหนังเกรด B ที่เคย ดูมาก่อนนะครับ แต่ถ้าหลายๆคนสงสัยว่าหนังเกรด B มันคืออะไร ไปดูด้วยกันนี่แหละ โอเค ผมเจอข้อมูลแล้ว ส่วนใครก็อยากมานี้ก็อยู่ในพันทิปลอง search หนังเกรด B คืออะไร มันก็ขึ้นมานะครับ ความเข้าใจส่วนตัวคือหนังเกรด B ก็คือหนังที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ ไม่มีรสนิยม ด้อยทางศิลปะ ลักษณะเหมือนหนังแผ่นที่ถ่ายออกมาหยาบๆ ไม่มีพิถีพิถันสร้างงานไม่เนียบ หนังที่ไม่ค่อยมีคุณภาพด้านเนื้อหาและศิลปะ เน้นความบันเทิงดูผ่านๆ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวแอคชั่น แนวสยองขวัญ หนังเกรด B ก็ยังแบ่งเป็นเกรด B ที่ดีและหนังเกรด B ที่แย่ เหมือนกับหนังเกรด A ที่สตูดิโอใหญ่ดาราดัง และเรื่องที่คุณภาพก็ไม่เท่ากันที่ไม่แน่ใจคือสตูดิโอใหญ่บางราย บางเรื่องจะนับเป็นหนังเกรด B ไหม 1. ไม่เกี่ยวกับทุนสูงทุนต่ำ นับกันที่คุณภาพมากกว่า หนังทุนต่ำบางเรื่องที่ทำออกมาดี พวกหนังอินดี้บางเรื่องถึงกับได้รับรางวัล แต่ก็ไม่นับว่าเป็นหนังเกรด B ราคาแผ่นที่ไม่เกี่ยวเลย หนังรางวัลเขาก็มาลดเหลือ 39 บาทเยอะแยะ แล้วก็หนังเกรด B หลายเรื่องโดยเฉพาะแนวสยองขวัญไซไฟกับมีเสน่ห์ในตัวจนถือว่าเป็นสไตล์ที่โดดเด่นอย่างหนึ่ง กลายเป็นหนังเคล้าที่คนกลุ่มหนึ่งชื่นชอบเมื่อผ่านกาลเวลา แม้แต่นักวิจารณ์ยังชื่นชม และหนังเกรด B บางประเภทไม่มีอะไรดีย่ำแย่จนบางคนเรียกว่าหนังขยะ แต่ก็เป็นการวัดคุณค่าหนังแต่ละเรื่องที่มองขึ้นกับมุมมองของคนแต่ละคน หวังว่าหลายๆคนคงจะพอเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไร ก็หนังเกรด B ที่ผมจะเจออยู่บ่อยๆก็คือเป็นหนังแนวสัตว์ประหลาดหรือไม่งั้นก็ไปเอาไดโนเสาร์ มาทำ ซึ่งเมื่อก่อนผมจะมีคุณน้าคนหนึ่งที่เป็นเหมือนว่าเขาเป็นเพื่อนแม่ผมเนี่ยเขาก็ เปิด เหมือนให้ดูหนังนะครับอารมณ์เหมือนตอนนั้นมันยังไม่มี Netflix อะไรพวกนั้นอะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบ ให้แบบว่าเราไปจ่ายเขาแล้วเราก็ไปดูอะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยหนังที่ผมพอจะรู้จัก มันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน ด้วยความที่เราเป็นเด็ก เราก็จะดูอะไรการ์ตูนอะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยมีหนังเรื่องหนึ่งครับที่ ผมรู้จัก จากการที่ไปดู Channel YouTube Channel หนึ่ง โดยที่ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดี โดยที่หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ชักตัวพุทธครับผม หนังเรื่องชักตัวพุทธเนี่ยตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด3ภาคนะครับ โดยที่ หนังภาคแรกสำหรับผมเนี่ยยังรู้สึกว่าหนังมันยังไม่ค่อยออกไปทางกาวซะทีเดียว แต่พอมันภาค2ที่เริ่มสู้กับตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันก็ไม่กาวนะ มันก็ยังอยู่ในระดับที่เหมือนก็แค่สัตว์ประหลาดสู้กันเฉยๆไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับภาค3เนี่ย ผมรู้สึกว่าหนังภาค3เนี่ยมันกาวนะ มันกาวไปหลายกระปุกเลยแหละ ซึ่งเรื่องของช้างตัวพุทธก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้จักกับหนังเกรด B แต่ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าหนังเกรด B มันคืออะไร แต่พอโตมาเรารู้ว่าไอ้หนังพวกนี้มันเป็นประเภทหนังเกรด B นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยบ้านผมเนี่ยจะมี DVD อยู่นะครับ แล้วก็มีหนังแผ่นหนังซองอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีหนังเกรด B อยู่หลายเรื่องเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหนังเกรด B บางประเภทที่ผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมชอบ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนังที่ผมมีอยู่ทุกวันนี้เป็นหนังเกรด B หรือเปล่า แต่ว่ามีหนังเรื่องนึงครับที่เป็นหนังที่เกรด B หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมชอบ ชื่อเรื่องมีชื่อเรื่องว่า Mortal โดยที่ Mortal เนี่ยเป็น หนังเกี่ยวกับคือพระเอกเขาเหมือนเขามีพลังวิเศษเหมือนเทพเจ้าธอร์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนังเรื่องนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะผมรู้สึกผมชอบหนังเรื่องนี้มากแต่ตอนจบมันผมไม่พูดก็แล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปแยกถึงหนังเรื่องนี้กันก็แล้วกันนะครับโดยที่หนังเกรด B สำหรับผมมันถือเป็นหนังที่ดีนะครับดูได้สนุกดูได้เพลินๆไม่ต้องไปเครียดอะไรกับมันมากนะครับแต่เพื่อนๆล่ะครับมีหนังเกรด B ที่ชอบกันไหม ถ้าเกิดมีนะครับก็สามารถกดคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับ Movie Talk หนังพาคุยในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ใน Movie Talk คลิปถัดไปแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม